สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เฟื่องฟ้ามาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เฟื่องฟ้าแม่มดออนไลน์นะคะ เออ เฟื่องมาแนะนำอะไร เออ วันนี้เฟื่องมาแนะนำอะไร มันจะดีไหม มันจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเรามีกาแฟดีๆนะคะ เออ เรามีกาแฟดีๆสักแก้วหนึ่งที่มีสารอาหารนะโอ้ สารอาหารตั้งยี่สิบสองชนิดอ่ะ เออ ทานแล้วไม่อ้วน ไม่มีน้ำตาลนะคะ คนเป็นเบาหวานไขมันทานได้ แล้วคุณพ่อคุณแม่เราทานได้อ่ะ เออ มันดีนะ มันเลิศอ่ะ เออ แล้วยังไม่พอทานแล้วไม่อ้วนนี่คือทำให้เราหุ่นเราอ่ะ หุ่นเรา firm ดีกระชับอ่ะ แล้วบำรุงร่างกายฟื้นฟูเราอ่ะ ดีไหม ดีใช่ไหม มีค่ะ มีตัวนี้เลยนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะ นี่คอกาแฟนะคะ คอกาแฟสุขภาพนะ ไม่พลาด ต้องไม่พลาดนะ มีสารอาหารถึง ยี่สิบสอง ชนิดอ่ะ เออ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันนะคะ เออ เอาหลักๆเลยนะ หลักๆเลยเห็ดหลินจืออย่างเงี้ย ถั่งเช่าอย่างเงี้ย เออ แล้วก็สารสกัดจากบอระเพ็ดนะคะ แล้วก็สารสกัดจากส้มแขกช่วยขับถ่าย คนที่ว่าไม่ถ่ายอ่ะ ถ่ายยากๆ สุดยอด <laughs> เฟื่องพิสูจน์แล้ว เฟื่องทานอยู่ เออ เฟื่องทานอยู่ ช่วยเรื่องผิวพรรณ อ่า ช่วยเรื่องไมเกรน กระทั่งว่าปวดประจำเดือนก็ช่วยอ่ะ เออ เออ ปรับฮอร์โมนให้เราปวดประจำเดือนก็ช่วยนะคะ ตัวนี้กล่องเดียว อะไรมันจะดีเวอร์ขนาดนั้น สารอาหารเขาดีไง เออ สารบำรุงเขาดี แล้วสิ่งที่เฟื่องชอบมากๆ แล้วก็ถูกใจมากๆ ก็คือว่ามันเป็นสูตรเจค่ะ เจไม่เจก็ทานได้ มันเป็นสูตรเจนะคะ ซึ่งสูตรนี้เฟื่องชอบมากๆเลยนะ กว่าจะได้สูตรเจนี่มาไม่ธรรมดานะ แสดงว่าเขาต้องผ่านการแบบว่าคัดสรรนะคะ การแบบผลิตอะที่แบบเรามัดระวังมากๆอะเออ แล้วก็เป็นสูตรออร์แกนิกนะคะ สูตรออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ นะคะ เจ นี่ก็คือออร์แกนิกแล้ว แล้วมีอย.อ่า มีอย.อีก อย่างเงี้ย ยิ่งเรายิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ทานดีแล้วบอกต่อ เออ ทานดีสุขภาพดีฟื้นฟูแล้วบอกต่อนะคะ แล้วที่ชอบมากๆเลยนะ ที่เฟื่องแบบเฟื่องทานวันละสองครั้งนะ ทานตอนเช้านะคะ เออ เป็นอาหารเช้าแล้วก็ทานช่วงบ่ายนะคะ เฟื่องทานวันละสองครั้งนะคะ เพื่ออะไร รสชาติ มันหอมนะคะ มันหอมกลมกล่อมมากๆแบบฟิน ทานแล้วฟินมากเลยอ่ะ เออ อร่อยจริงๆนะคะ หน้าตาซองก็เป็นแบบนี้นะ กล่องหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท มี เอ่อ สิบซองนะคะ มีสิบซองนะแบบนี้นะ เออ เนี่ย แค่หน้ากล่องมันก็เลิศแล้วอะ คำว่าแม่มดเนาะ มันนึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> นึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เนี่ยซองแบบเนี้ย หอมกลมกล่อมหวานน้อย รสชาติดีมากๆเลยนะคะ แนะนำมากๆเลยสำหรับคนที่มองหากาแฟสุขภาพที่แบบดีต่อ เอ่อ สุขภาพเราดีต่อร่างกายเราช่วยเราขับถ่ายช่วยเราคุมน้ำหนักนะคะ เออ นะคะ ใครสนใจนะซื้อไปให้กระทั่งว่าซื้อดูแลตัวเองทั้งครอบครัวนะ ซื้อไปให้คนที่คุณรักคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ หอมอร่อยฟิน